คนเรานั้นเก่งกว่าสัตว์อื่นในการปรับตัวเองเข้ากับสิ่งแวดล้อม ด้วยเหตุนี้ขุนนางพม่า จึงไม่ได้พากันล้มตายอย่างพระยาช้างเผือก แต่หันเข้าสมัครทำงานกับอังกฤษกันมาก เสนาบดีพม่านั้น ยอมทำงานกับอังกฤษต่อไปเกือบทั้งหมด มีกินวุ่นมินกี้เป็นหัวหน้า อังกฤษนั้นเมื่อมายึดบ้านยึดเมืองพม่าก็มีมาแต่ทหาร จึงต้องการคนที่รู้เรื่องช่วยทำงานอยู่มาก ว่ากันว่ากินวุ่นมินกี้กับเสนาบดีตลอดจนขุนนางพม่าอื่นๆนั้น ได้ช่วยทำงานปกครองพม่าให้เป็นประโยชน์แก่อังกฤษมาก แต่อังกฤษก็เลี้ยงคนเหล่านั้นแบบนายห้างเลี้ยงเสมียนห้าง ระหว่างที่ขุนนางพม่าทำงานกับฝรั่งอยู่นั้น ความในใจจะเป็นอย่างไร ไม่มีใครทราบ แต่ถ้าใครอยากรู้คงไม่ยาก ให้ลองทำงานตามห้างฝรั่งดูสักพักก็คงจะรู้ ส่วนแตงดาหมิ่นกี้ ผู้ซึ่งอาสาจะโดยเสด็จพระเจ้าสีป่อเพื่อเป็นข้าทูลละอองธุลีพระบาทตลอดไปนั้น อังกฤษไม่ได้อนุญาตให้ทำได้ตามความประสงค์ แต่จับตัวเนรเทศไปอยู่เมืองกุดตาก ในประเทศอินเดีย แตงดาหมิ่นกี้ถูกเนรเทศไปได้พักหนึ่งอังกฤษก็อนุญาตให้กลับมาอยู่เมืองย่างกุ้งได้ แตงดาหมิ่นกี้ก็ ค้าขายหาเลี้ยงตัวไปจนตายที่เมืองนั้น แตงดาหมิ่นกี้ผู้นี้เคยค้าขายร่ำรวยเป็นอันมาก แล้วได้ทำการบูรณะรั้ววังให้คืนดีเท่าที่จะทำได้ และได้รักษาไว้เป็นโบราณสถาน มาจนถึงหลังสมัยสงครามมหาบูรพาเอเชีย เมื่อสงครามเกิดขึ้น ญี่ปุ่นได้ตีเอาพม่าไปจากอังกฤษ และได้เข้ายึดครองพม่าอยู่พักหนึ่ง ต่อมาอังกฤษได้ส่งทหารเข้าตีพม่าคืนจากญี่ปุ่น และได้รบพุ่งกันอย่างหนัก ก่อนที่ญี่ปุ่นจะแพ้สงครามที่กรุงมันดาเลย์นั้น ทหารญี่ปุ่นเข้าไปอยู่ในพระราชวังและยึดเอาเป็นที่มั่นทางทหาร รักษาไว้อย่างแข็งแรง อังกฤษจึงโจมตีอย่างหนัก ปรากฏว่าปราสาทราชวังและสิ่งก่อสร้างใหญ่น้อยในนั้นถูกเพลิงไหม้และถูกระเบิดทำลายไปจนหมดสิ้น คงเหลือก็แต่ กำแพงวังเท่านั้น ซากพระราชวังที่กรุงมันดาเลย์ทุกวันนี้ มีเหลือน้อยกว่าซากพระราชวังหลวงที่กรุงศรีอยุธยา ก่อนที่จะจบเรื่องนี้ลง ก็เห็นจะต้องกล่าวถึงพระเจ้าสีป่อ พระนางสุพยรัตน์และพระนางอเลนันดอร์เป็นครั้งสุดท้าย ทางอังกฤษได้เนรเทศพระเจ้าสีป่อกับพระนางอีกสององค์นั้น ให้ไปประทับอยู่ที่เมืองรัตนคีรีอันเป็นเมืองเล็กๆตั้งอยู่บนชายฝั่งทะเลแถวเมืองบอมเบย์ และจัดที่ประทับให้อยู่อย่างเล็กๆพอสมพระเกียรติในฐานะเฉลยราช พระเจ้าสีป่อต้องประทับอยู่ที่นั้น ท่ามกลางชนซึ่งแตกต่างในทางเชื้อชาติและศาสนา มิได้มีความเคารพผูกพันเป็นเวลาถึง30 ปีเต็ม ส่วนพระนางอเลนันดอร์นั้นปรากฏว่าไปประทับอยู่ได้ระยะเวลาหนึ่ง ก็เกิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับพระนางสุพยรัตน์พระราชธิดา ถึงกับทรงตัดขาดไม่ขอประทับอยู่ร่วมด้วย และได้ขออนุญาตทางราชการอังกฤษเสด็จกลับพม่า อังกฤษก็ อนุญาตให้เสด็จกลับมาประทับอยู่ณเมืองย่างกุ้ง เสด็จกลับมาได้ไม่นานก็ทิวงคต ส่วนพระเจ้าสีป่อเสด็จสวรรคตที่เมืองรัตนคีรี ในปีพุทธศักราช 2459 สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นแล้วได้2 ปี ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 6 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ งานพระบรมศพนั้นเป็นไปอย่างเงียบเชียบ อังกฤษมิได้อนุญาตให้มีพระราชอิสริยยศใดๆ ที่น่าสังเวชที่สุดก็คือ มิได้มีการบำเพ็ญพระราชกุศลในพระพุทธศาสนาเลย จนชั้นแต่พระภิกษุจะสดับปกรณ์พระบรมศพก็หามิได้ พระนางสุพยรัตน์นั้น เมื่อพระเจ้าสีป่อสวรรคตได้แล้วไม่นาน อังกฤษก็อนุญาตให้เสด็จกลับพม่าได้ และปลูกตำหนักให้ประทับ อยู่เชิงพระเกศธาตุสวยตะเคิงหรือว่าชเวดากองที่เมืองย่างกุ้ง อังกฤษได้จ่ายเงินถวายให้เดือนละ 2,000 รูปีเพื่อเลี้ยงพระชนชีพ ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ห่างไกลกับเงินที่เคยทรงใช้สอยอยู่เมื่อครั้งประทับอยู่ที่กรุงมันดาเลย์ แต่เงินจำนวนนั้นก็ยังอำนวยให้ทรงจ้างมหาดเล็กข้าหลวงมาใช้สอยได้สมกับฐานะ มีเรื่องเล่ากันว่า มหาดเล็กข้าหลวงทั้งปวงนั้น อยู่ได้ไม่นานก็ทูลลาออก เพราะพระนางสุพยรัตน์ทรงเคร่งในประเพณีหมอบคลานและระเบียบต่างๆและไม่ได้ทรงละพระอารมณ์อันดุร้ายกริ้วกราดอยู่เสมอ เป็นเหตุให้ต้องหาคนไปเป็นมหาดเล็กข้าหลวงอยู่ใหม่ มิได้ขาด พระนางสุพยลัตน์มาสวรรคตเอาในตอนต้นรัชกาลที่ 7 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ชาวเมืองย่างกุ้งก็เชิญพระบรมศพไปถวายพระเพลิงอย่างพระบรมศพพระราชินีแห่งตนตามมีตามเกิด เท่าที่คนไร้เอกราชพึงจะทำได้ ภาคผนวก หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเขียนภาคผนวกเป็นบทจบ ของหนังสือเรื่องพม่าเสียเมืองครับ โดยท่านเล่าว่า ท่านที่เคารพท่านหนึ่งได้มีหนังสือมาถึงผม บอกว่าเรื่องพม่าตอนเสียเมืองแก่อังกฤษที่ผมได้เขียนลงหนังสือพิมพ์ไป และจบลง เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2511 นั้น ยังไม่น่าจะจบ ท่านผู้นั้นได้ส่งบทความจากนิตยสารต่างประเทศมาให้ผมเรื่องหนึ่ง มีรายละเอียดเกี่ยวกับพระเจ้าสีปอ พระเจ้าแผ่นดินองค์สุดท้ายของพม่า ในระยะเวลาที่อังกฤษ ได้ส่งพระองค์ไปกักไว้ณเมืองรัตนคีรีในประเทศอินเดีย บทความนั้นนักเขียนชาวอินเดียใช้นามว่า สวัตติเป็นผู้เขียน ผมเห็นว่าเรื่องราวน่าสนใจอยู่ จึงขอถ่ายทอดความ นำลงไว้ต่อไปนี้ครับ หลังจากที่อังกฤษได้กุมพระองค์พระเจ้าสีปอกับพระนางสุพยลัตน์พระมเหสี ส่งออกจากพม่าไปยังอินเดียแล้ว พระเจ้าสีปอกับพระมเหสีตลอดจนข้าราชบริพารจำนวนมาก ก็ได้พำนักอยู่ที่เมืองมัทราชเป็นเวลา 2-3 เดือน แล้วอังกฤษจึงส่งเสด็จต่อไปยังเมืองรัตนคีรี เมื่อเสียเมืองแก่อังกฤษนั้นพระเจ้าสีป่อได้ตรัสว่า ก่อนจะเสด็จจากเมืองได้ส่งมอบเครื่องเพชรทองอันเป็นเครื่องต้นราชูปโภค ไว้แก่ผู้บัญชาการทหารอังกฤษเพื่อความปลอดภัย แต่แล้วก็ไม่ได้คืนเลย เครื่องราชูประโภคและเครื่องต้นเหล่านั้น มีค่านับเป็นล้านล้านรูปี ในบัญชีนั้นปรากฏว่ามีสร้อยพระสอเพชร20 ชุด พระสังวาลเพชร10 องค์ และทับทิมเม็ดใหญ่อันหาค่ามิได้ ชื่อว่างาหมอก ทรัพย์สินเหล่านี้ปรากฏภายหลังว่าทหารอังกฤษที่เข้ายึดเมืองได้นั้น หยิบฉวยเอาไปเป็นส่วนตัวเสียมาก ที่เหลือก็ส่งต่อไปยังคณะกรรมการรางวัลหรือ Prize Committee ของกองทัพบกอังกฤษ กรมเครื่องต้นแห่งประเทศอังกฤษ และพิพิธภัณฑ์ต่างๆในอังกฤษ แต่ถึงอย่างนั้นพระเจ้าสีปอกับพระมเหสี ก็ยังได้ทรงนำทรัพย์สมบัติอันมีค่าติดพระองค์ออกมาได้เป็นจำนวนมากว่ากันว่ามีราคาถึง 700,000 รูปี เมื่อเสด็จออกจากพม่านั้น พระนางสุพยลัตน์ทรงพระครรภ์แก่ และได้ประสูติพระราชธิดาที่เมืองมัทราช เมื่อประสูติแล้วก็มีการสมโภชขึ้นพระอู่ตามราชประเพณี ในการนั้นพระเจ้าสีป่อได้โปรดให้สร้างถาดทองคำขึ้น สงพระราชธิดา ถาดนั้นวัดได้3 ฟุตโดยรอบ และฝังทับทิมล้วน พระเจ้าสีป่อพร้อมด้วยพระมเหสีและพระราชธิดา ตลอดจนข้าราชบริพาร เสด็จถึงเมืองรัตนคีรี เมื่อวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2429 ทางราชการอังกฤษได้จัดบ้านหลังใหญ่สองหลังให้เป็นที่ประทับ ต่อมาเห็นว่าบ้านนั้นไม่สมพระราชอิสริยยศ จึงได้สร้างพระที่นั่งขึ้นถวาย เมื่อปีพุทธศักราช 2453 เป็นตึกสองชั้น มีห้องที่ประทับและห้องอื่นๆ 15 ห้อง มีท้องพระโรงและมีเรือนข้าราชบริพารอยู่ได้ 60 คน สิ้นเงินไป 225,000 รูปี ขณะนั้นปรากฏว่าคนในขบวนของพระเจ้าสีป่อมีทั้งสิ้นถึง 161 คน ต่างก็อยู่กันในเมืองรัตนคีรีนั้น และพระเจ้าสีป่อก็ทรงมีพระราชภาระ ที่จะต้องจ่ายพระราชทรัพย์เลี้ยงดูคนเหล่านี้ตลอดไป นับว่าเป็นภาระที่หนักและสิ้นเปลืองพระราชทรัพย์มาก ความเป็นอยู่ในราชสำนักนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปกว่าเมื่อครั้งยังอยู่ในพม่า ยังคงหรูหราฟุ่มเฟือยอยู่เช่นเดิม เมื่อมีท้องพระโรงก็เสด็จออกให้ราชการเฝ้า คนในราชสำนักก็ยังหมอบคลานเฝ้าแหนเหมือนแต่ก่อน พระนางสุพยลัตน์ทรงรักษาประเพณีเดิมโดยเคร่งครัด เวลาพระเจ้าสีป่อตื่นพระบรรทมในตอนเช้าทุกวัน พระนางสุพยลัตน์ก็ทรงคลานเข้าไปเฝ้าหมอบกราบถวายบังคม และตั้งพานเครื่องพระสุคน ความเป็นอยู่อย่างเดิมนั้นหมดเปลืองมาก เป็นเหตุให้พระเจ้าสีป่อต้องทรงจำนำพระราชทรัพย์ของมีค่าต่างๆ เพื่อนำเงินมาจ่าย ภายในระยะสิ้นปีแรกที่ประทับอยู่เมืองรัตนคีรีนั้น ต้องทรงตกเป็นเหยื่อของพวกรับจำนำของหาดอกเบี้ย และพระราชทรัพย์ที่จำนำนั้นก็หลุดไปเป็นของคนพวกนี้เป็นอย่างมาก และอย่างเสียเปรียบด้วย เพชรเม็ดใหญ่เม็ดหนึ่ง มีค่า 200,000 รูปี ต้องหลุดจำนำตกไปเป็นของเจ้าหนี้ด้วยเงินเพียง 40,000 รูปีเท่านั้นเอง รัฐบาลอังกฤษในอินเดีย ได้ถวายเงินให้เป็นค่าใช้จ่ายปีละ 16,794 รูปี แต่ก็ปรากฏว่าไม่พอ พระเจ้าสีป่อต้องทรงจำนำพระราชทรัพย์และกู้เงินมาใช้จ่ายอยู่เรื่อยๆ จนในที่สุดรัฐบาลอังกฤษในอินเดีย ต้องออกกฎหมายบังคับ มิให้พระเจ้าสีป่อ ทรงกระทำนิติกรรมใดๆทั้งสิ้น ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันมิให้สัญญาเงินกู้ และสัญญาจำนำนั้น มีผลผูกมัดถึงพระองค์ และไม่ให้พวกเจ้าหนี้เอารัดเอาเปรียบขูดรีดพระองค์ได้ อังกฤษได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นคณะหนึ่ง เพื่อจัดการทรัพย์สินของพระเจ้าสีป่อ และเมื่อพระเจ้าสีป่อเสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช 2459 กรรมการคณะนี้ก็มีพระราชทรัพย์เหลืออยู่ เพื่อมอบให้แก่ทายาทได้เป็นจำนวน 39,000 รูปี พระเจ้าสีป่อประทับอยู่ที่เมืองรัตนคีรีถึง 30 ปี มิได้ทรงทำอะไรเป็นแก่นสาร ปฏิบัติพระองค์ตามราชประเพณีที่ไร้ความหมายเสียแล้ว ที่เห็นเป็นบาปกรรมที่สุดก็คือที่เมืองรัตนคีรี ไม่มีพระพุทธศาสนา แม้จะบำเพ็ญพระราชกุศลทรงธรรม ก็ไม่มีทางจะทำได้ วันหนึ่งวันหนึ่งก็ได้แต่ทรงเขียนพระราชสาสน์ถึงรัฐบาลอังกฤษ ขอร้องให้ช่วยเหลือในกรณีต่างๆ เมื่อครั้งพระเจ้ายอร์ชที่ 5 แห่งอังกฤษเสด็จเยือนอินเดีย ในปีพุทธศักราช 2458 พระเจ้าสีป่อก็ทรงพยายามไปเฝ้าให้ถึงพระองค์ แต่ทางราชการอังกฤษก็ไม่อนุญาต พระเจ้าสีป่อนั้นทรงมีพระราชธิดาสี่พระองค์ ไม่มีพระราชโอรส พระราชธิดาองค์ใหญ่ตกเป็นภรรยารับๆของชาวอินเดียคนหนึ่ง และพระราชธิดาองค์เล็กหนีตามมหาดเล็กซึ่งเป็นชาวพม่าไป พระเจ้าสีป่อเสด็จสวรรคต เมื่อปีพุทธศักราช 2459 30 ปีหลังจากที่ได้เสด็จไปประทับณเมืองรัตนคีรี พระประยุรญาตแสดงความจำนงจะเชิญพระบรมศพกลับไปยังพม่า แต่รัฐบาลอังกฤษก็ไม่อนุญาต สวรรคตแล้วถึง3 ปี คือในปีพุทธศักราช 2463 จึงได้สร้างพระสถูปบรรจุพระบรมศพไว้ที่เมืองรัตนคีรี เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ณที่นั้น ขุนหลวงหาวัด ของกรุงศรีอยุธยา เสด็จสวรรคตในพม่า เพราะพม่ากลุ่มพระองค์ไป พระบรมอัฐิก็ยังบรรจุไว้ในพระสถูปที่สร้างไว้ในพม่า ส่วนพระนางสุพยรัตน์นั้น เสด็จกลับพม่าพร้อมด้วยพระราชธิดา และมาประทับอยู่ที่เมืองย่างกุ้ง สวรรคตในปีพุทธศักราช 2468 ประวัติของพม่า เมื่อเสียเมืองแก่อังกฤษ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้